โดยให้ประชาชนหยุดการเสียภาษี ซึ่งชาวบ้านเองก็จะงงพอผ่านไป 5 ปีเสร็จ ก็มีการเอาพื้นที่แปลงนี้ให้สัมปทานเหมืองทองบ้างเหมืองอะไรบ้าง แล้วขับไล่ประชาชนออกจากพื้นที่ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยปัญหาไม่จบ
ไม่จบมั้งไม่จบ
คือในจังหวัดผมนะฮะที่อำเภอกำแพงแสนเนี่ยบริษัท
ครับ
BP ปิโตรเลียมเนี่ยนะฮะของอังกฤษ
ครับ
ก็ขอสัมปทานตั้งแต่อำเภอกำแพงแสนไปจนถึงจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
เนื้อที่หลายหลายร้อยตารางกิโลเมตรหลังบ้านผมก็ มีแป๊บน้ำมาวางอยู่
มีด้วย ครับเป็นแนวด้วยครับ
นะครับทีนี้บ้านใครมันไม่ใช่ทรัพย์ในดินของเรานะมันของ BP
อืม
British Petroleum ใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นเป็นของเขาเขาขอสัมปทานไว้
ครับ
และสัมปทานนี้ใช้เวลานานเข้าใจว่าถึง30 ปี
อืม
จะขุดเจาะน้ำมันรู้สึกจะ มีข่าวนะครับว่ามีรถน้ำมันออกไปทุกวันแต่ผมยังไม่เคยไปเจอของจริงสักทีเห็นชาวบ้านบอกว่ามีรถน้ำมันออกไปทุกวัน
ครับ ซึ่งมันก็เป็นความขัดแย้งกับคนในพื้นที่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีทางออก
มัน พอดูดน้ำมันไปเนี่ยฮะดูดอะไรขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยหรือจะขุดทรายหรืออะไรเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ
ครับ ครับ
มันปลูกอะไรไม่ขึ้น
มันประชาชนจะเพาะปลูกจะทำเกษตรมี
ลำบากหน่อยฮะ
แบบเดิมๆก็ไม่ได้แล้วครับ
ครับ
งั้นถ้ามองตรงนี้ถึงวิธีการที่รัฐจะต้องมีการเปลี่ยนแนวคิดหรือเจ้าหน้าที่จะต้องเปลี่ยนแนวคิดซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยกับการที่จะเปลี่ยนวิธีการ อยู่ก็ไม่เกิดมูลค่าเพิ่มเท่ากับ ตรงนี้ก็กลายเป็นเรื่องถกเถียงกันไม่จบ
ความจริงตัวนี้มันมีตัว หรือไปที่สถานทูตออสเตรเลียก็ไปขอมา
ทำเสียศึกษาซะให้
เขามี เอาไปศึกษาซะ
ครับ
อย่างพรบอ้อยและน้ำตาลทรายนะฮะ พอดีกลุ่มพวกผมอยู่สมาคมชาวไร่อ้อยไปซื้อเครื่องตัดอ้อยแล้วผมก็ไปเจอกฎหมายฉบับนี้ผมเอามา
ครับ
ร่างเข้าสู่สภา
ครับ
คือเป็นกฎหมายฉบับแรกที่เป็นการประกันผลผลิตทางด้านการเกษตรอ้อยประกันราคาอ้อยนะฮะ
ครับ
เนี่ยเอามาจากตัวอย่างจากออสเตรเลียฮะ บางอย่างเรา คิดไม่เป็น
เขามีประสบการณ์มาแล้ว
ฮะเขาคิดเก่งกว่าเราเราคิดไม่เป็นนะว่าจะทำยังไงที่จะให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีหลักประกันในการประกอบอาชีพ
ครับ
เนี่ยคือเป็นกฎหมายฉบับแรกของประเทศไทยนะที่ประกันผลผลิตทางด้านการเกษตร
ครับ
อ้อยทำไอ้ข้าวทำไม่ได้ทำทีไรเจ๊งทุกทีฮะพอเข้าสภาก็เลิกกันประกันไม่ได้ข้าวความจริงน่าจะ
ครับ
เกวียนหนึ่งสัก 15,000 นะฮะถ้า ชาวนาขายได้ 9,000 รัฐบาลต้องจ่าย 6,000 แล้วเอาเงินจากไหนครับอย่างสมาคมชาวไร่อ้อย เขต 7ฮะ เรามีอยู่ 7-8 จังหวัดที่ปลูกอ้อยเราเก็บตันละ2
ครับ
บาท
อืม เก็บเงินเหล่านี้ตั้งกองทุนไว้
ปีเราเก็บ ได้ 30-40 ล้านบาทนะฮะ
ครับ
ก็ไปสร้างถนนบ้างเวลาเกิดมีปัญหาเดินขบวนหรืออะไร จ่าย
อืมชดเชยเยียวยา
ให้เกษตรกรไปร้อง
ครับ
นะครับก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ผลฮะเดี๋ยวนี้เรามีฐานะดีพวกชาวไร่อ้อย
มีความมั่นคง
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นนโยบายข้าวเนี่ยถ้าจะมองว่าวิธีการแก้
ผมว่าน่าจะเป็นการประกันราคานะครับถ้าชาวนาขายไม่ได้ตามราคาที่กำหนดไว้นะรัฐบาลก็ต้องจ่ายแต่คุณจะเก็บอะไรจากชาวนาแบบชาวไร่อ้อยบ้าง
ลดปริมาณการครับ ครับ ครับ
เก็บมาเพื่อเป็นเงินกองทุนไว้สำหรับจ่ายเวลาเกิดมีปัญหาน้ำท่วมแมลงมากินอะไรพวกนี้นะต้องจ่าย
มันจะเป็นลักษณะนี้ไหมครับว่าเดิมถ้าเป็นชาวไร่อ้อยเนี่ย มันเป็นการแสดงความประสงค์ของเกษตรกรที่จะไปบอกว่าเขาจะอยู่ในโครงการแต่ถ้าเป็นชาวนาเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมซึ่งทุกคนมีไร่นาอยู่แล้ว
ครับ
ผลผลิตเวลาออกมาก็เลยไม่ได้มีการกำหนดว่ามันจะไปแค่ไหนยังไงวงจรหรือกลไกการตลาดเองก็อาจจะไม่ทราบเท่ากับ กิจการอ้อยและน้ำตาล
แต่ความจริงเขามีสหกรณ์นะฮะ
ครับ
คือชาวนาเนี่ยส่วนมากจะซื้อปุ๋ยจากสหกรณ์เพราะเป็นหนี้ได้
ครับ
นะฮะจากสหกรณ์เนี่ยอย่างของผมอยู่อำเภอดอนตูมเนี่ยก็ขึ้นกับสหกรณ์ดอนตูม
ครับ
สหกรณ์นี่มีทุกอำเภอนะครับแต่ว่ามันไม่ก้าวหน้า สหกรณ์ตั้งอยู่ในเมืองไทย100 กว่าปีแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ได้พัฒนาอะไร น่าเสียดายนะฮะ
ครับ
หลักการดีดีแต่ไปไม่รอด ไม่รู้อาจจะอยู่ที่ผู้บริหารก็ได้
อยู่ที่สมาชิกที่เข้าไป
สมาชิกเยอะครับสมาชิกเนี่ยแต่ส่วนมากเป็นสมาชิกเพื่อต้องการกู้เงินเท่านั้นนะฮะไม่ได้เอาไปซื้อปุ๋ยอย่างที่วัตถุประสงค์ของสหกรณ์ที่ตั้งไว้
ครับ
ต้องการไปกู้เงิน ซื้อมอเตอร์ไซค์เลย
ทีนี้ งั้นถ้ามองความสำเร็จระหว่างกิจการอ้อยและน้ำตาล กับกรณีของข้าวเนี่ยความแตกต่างอยู่ตรงไหน
ทางสมาคมชาวไร่ดีกว่าครับเพราะว่า ทุกคนเนี่ยนะมีความเคารพเชื่อถือสมาคมเพราะสมาคมเป็นผู้ชี้แนวทางให้ว่าคุณจะปลูกอ้อยพันธุ์อะไรแล้วเราก็เดินทางไปประเทศไต้หวันไปดูไร่อ้อยที่ออสเตรเลียบ้างไปคิวบาบ้างไปดูเอาของดีๆมามอบให้กับชาวนาไอ้เกษตรกรชาวไร่อ้อย
ครับ
แล้วก็หาปุ๋ยมาให้
ตรงนี้จะต้องมีสมาคมชาวนาขึ้นมาดูลักษณะเดียวกันไหมครับ
มันก็มีสมาคมชาวนาเกือบทุกจังหวัดนะครับ
ครับ
แต่ ผมไม่ทราบว่ามันมีการพัฒอย่างจังหวัดผมก็มีชาวนาที่อำเภอบางเลน
ครับ
กำแพงแสนก็น้อยเพราะว่าปลูกแต่อ้อย สัมพานนี่ก็มีแต่ผลไม้ มีบางเลนและดอนตูมนิดเดียวนะ ก็ไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรน่าเสียดายครับ
ครับงั้นถ้ามองตรงนี้คิดว่าเรื่องข้าวซึ่งปัจจุบันเสียหายจนประชาชนก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้นักการเมืองเมื่อทำไปแล้วก็ยังไม่เห็นความรับผิดชอบที่ชัดเจนแต่ว่าการต้องเดินต่อเนี่ยเรื่องข้าวท่านมองว่าน่าจะไปยังไง
เรื่องข้าวผมอย่างนี้เราอยู่ใน free trade นะไปอุ้มกันตลอดมันไม่ไหวนะ
ครับ ไม่ได้ครับ ครับ
อาชีพอะไรที่มันไปไม่ได้ก็ต้องไม่ได้นะ
ครับ
ไม่ใช่เคยกวาดถนนก็กวาดกันไปอยู่เรื่อยนะไม่ใช่นะ
ครับ
มันก็ปรับไปแต่ปรับไปคนจะปรับได้มันต้องมีสตังค์ ต้องมีสตังค์ที่จะเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นตรงนั้น
ครับ
ที่ผมแนะให้เนี่ยนะ แล้วที่รัฐบาลก็ยังไม่ทำสักที
ครับ
ความจริงเราพูดมาเป็นหลายอาทิตย์แล้วนะ จริงๆมันอาทิตย์เดียวเสร็จหมดทีพูดกันทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ผมเรียนอีกทีประเทศเวลามีปัญหา
ครับ
นะฮะ
ครับ
ปัญหาคน 70% ไม่มีเงินออมไม่มีตังค์ใช้ นะฮะแล้วทำท่าจะเป็นปัญหาหนักในวันข้างหน้า คำถามคือว่าแก้ยังไง เผอิญเมืองไทยโชคดีสยามเทวาธิราช
ครับ
เราเป็นเมืองเกษตรกรรมเรามีเรื่องโพแทสอยู่
ครับ
โพแทสมันติดอะไรทั้งที่มีอยู่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ
ครับ
มันติดอยู่เรื่องวิธีการของกฎหมายเท่านั้นเอง ที่อธิบายแล้วซึ่งผมจะไม่อธิบายซ้ำแล้ว
ครับ
ถ้าท่านนายกฟังแล้วเข้าใจเนี่ยนะท่านก็เอาเรื่องนี้ให้กฤษฎีการ่างเสนอเข้าสภาจบแล้ว ดูกันชั่วโมงเดียวจบแล้ว
ฮะ ครับ
เสนอเข้าไปนั่น3 วาระอาทิตย์หน้าออกมาแล้ว
ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ
พอออกมาปั๊บเนี่ยนะฮะมันก็ไปตอบคำถามตรงปลาย ชาวนาทำยังไงผมก็ต้องดูผมเป็นชาวนาผมดูก่อนโอ้โหโปรแตสผมอยู่ในนี้ตั้งเยอะนะ
ครับ
ผมก็หยุดเรื่องข้าวก่อนดีไหม
ครับ
นะเอาคนมาทำโปรแตสมาแบ่งกันไหมกี่ส่วนตราส่วนยังไง
อืม
แล้วอย่าไปห่วง
ครับ
ว่าแหมชาวนายังโง่อยู่นะ มีโปรแตสอยู่ไปให้ทางนี้เอาไปตั้ง70ชาวนาได้ 30ก็โง่ไป
ครับ
ก็ค่อยๆแก้ไปชาวนาที่ฉลาดหน่อยก็ไป70ไอ้คนที่ได้
ครับ
30แต่รัฐเสียอะไร
ไม่มีเสีย
ไม่มีเสีย
มีแต่ได้ก็ได้
รัฐได้ 100คุณจะโง่ยังไงคุณก็ได้30ถูกไหมจากไม่เคยได้เลยเนี่ยยังไงก็ได้30 เรียกว่าโง่ไม่รู้จะโง่ยังไงแล้ว30แล้วเดี๋ยวมันฉลาดเองเฮ้ยทำไมในหมู่บ้านนั้นได้ตั้ง70วะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันก็ปรับตัวกันเองฮะ
มันปรับตัวกันเอง
จะเกิดพัฒนาการทางสังคมอย่างใหญ่หลวงในประเทศครับอืม
ปรับตัวกันเองแล้วพอทุกคนมีสตางค์เนี่ยอย่างอื่นมันคิดออก
ครับ ครับ
นี่ที่ผมห่วงไปถึงขนาดว่าถ้าพิมพ์แบงก์กันอย่างนี้แล้วแก้ไม่ตกนะฮะ
ครับ
นี่ดีญี่ปุ่นนะ
ครับ
เริ่มพิมพ์แบงก์แล้วนะฮะ
คือช่วงที่ปิดโรงงานนิวเคลียร์
พิมพ์แบงก์แล้ว
อืม
เงินเยนพิมพ์แล้ว
ครับ
เพราะเขาก็ต้องช่วยบริษัทเขาอะ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วการพิมพ์เงินขึ้นมาเองก็คือไม่มีวินัยทางการเงินและการคลัง
โอ้กงเต็กแน่
ครับ
ถ้าไปให้เรตติ้งนะมูดี้นะไม่ให้เรตติ้งสหรัฐบ้างนะ
<laughs>
ฮะ
ครับ
ติดตามกับเรานะ
ครับซึ่งแน่นอนเลยว่า พิมพ์แบงก์ออกมาโดยไม่มีหลักประกัน
ไม่มีหลักประกัน
คือตามหลักเศรษฐศาสตร์ไม่ได้นะครับ
ครับ อืม
การจะพิมพ์ธนบัตรออกมาเท่าไหร่ต้องมีเงินทุนสำรองเช่นเป็นทองคำเอาไว้
อืม
เป็นทองคำเป็น hard currency
มันถึง 100 ต่อ 100เลยนะครับ
ครับนี่ญี่ปุ่นเองซึ่งเป็นคนประเทศในเอเชียเนี่ยก็กล้าที่จะพิมพ์แบงก์เองโดยไม่มีหลักประกันแล้วไม่เกิดปัญหาเหรอครับ
จากที่เรียนมาเนี่ย
เกิ
ครับ
ดสิแต่เขาเผอิญเนี่ยเขาแก้ปัญหาตกไป
ครับ ครับ
เขาก็หยุดได้พอให้ใช้นิวเคลียร์ได้ต้นทุนเขาต่ำแล้วเขาก็ไม่กลัวแล้ว
ครับ อ๋อหมายความว่าในช่วงที่กำลังประสบปัญหาเนี่ยเขาผลิตแบงก์ด้วยแล้วก็ต่อสู้ในศาลด้วย
ต่อสู้ในศาลด้วย
อืม เพื่อทำให้ปัจจัยการผลิตมันถูกลง
ถูกใช่ถูกต้อง
ครับอืม ครับ
พอถูกลงเขาไม่ต้องช่วยแล้วนี่
ครับ
ผมยังคิดนะ
ก็โรงงานผมแข่งขันได้แล้วผมต้องไปทำไมต้องมาไอ้นั่นแหละถูกไหม
ครับครับแสดงว่าอันนี้ก็
แต่ถ้ามาชาร์จไฟแพงๆผมแข่งขันไม่ได้อะ
แต่ถ้าเกิดศาลไม่สั่งตรงนี้การพิมพ์แบงก์ไปนานๆก็จะกลายเป็นแบงก์
ปัญหา
โอ้
กงเต็กไม่เกิดมูลค่า
ทั้งโลกเลยพอทั้งนี้พิมพ์จีน
ครับ จีนก็จะพิมพ์ด้วย
แน่นอน
อืม
พอจีนพิมพ์ไทยทำยังไงต่อ
ครับ
ความจริงจีนไม่ต้องพิมพ์นะครับเขาตุนแบงก์ดอลลาร์ไว้เยอะ ตุนเอาไว้
ครับ แต่นี่ของแบงก์ดอลลาร์เองมันเป็นหลักประกันว่าทุกคนรู้ว่านี่คือสำรองเงินตราแน่ๆทุกคนถือเป็นหลักเกณฑ์ทั่วโลก
เราคือทั่วโลก
แต่ว่าเงินหยวนจะถือเป็นสำรองเงินตราได้ไหมครับ เพราะเห็นว่าจีนกับอินเดียก็พยายาม ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศโลก
เขาอาจจะเซ็ตไงเพราะเขาถือว่าครึ่งโลกแล้วประชาชน
ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นการต่อสู้ในลักษณะหนึ่ง เราเนี่ยทำตัวเราให้พร้อมเถอะ
ครับ
ทำอย่างที่ว่าเนี่ยนะพอทำตัวเราพร้อมเรามีฐานะ เงินข้างนอกมีปัญหาไม่เป็นไรผมจะยกอย่างผมจะสร้างโรงงาน
ครับ
เครื่องจักรใช้เงินเท่านี้
ครับ
เอาปุ๋ยแลก
ซึ่งปุ๋ยใช้ที่ไหนก็ได้ในโลก
ใช้ที่ไหนก็ได้
มีมูลค่า
มีมูลค่า เราก็แลกเลย
ครับ
เราก็สามารถผลิตได้แล้ว
งั้นประเทศก็มีรายได้แน่นอน
ฮะ
นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหายากความยากจนกฎหมายฉบับที่ผมเรียนเนี่ย
จากปัจจัยการผลิต ซึ่งเป็นเศรษฐศาสตร์มหภาคจริงๆสำหรับการแก้ปัญหาประเทศ
ครับ แต่คุณไม่มองนะฮะรัฐบาลก็น่าจะมองอย่างที่เราคุยกันวันนี้
แต่ก็มีหลายคนบอกว่าจริงๆแล้วคนที่มองธุรกิจเหล่านี้ออกก็มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโปแตสให้กับประชาชนที่มีกรรมสิทธิ์ได้รู้ว่าในพื้นที่คนเหล่านี้มีทรัพย์สินอะไรบ้างในพื้นที่
เขาจะรวยคนเดียวนะ มันต้องแบ่งปันนะครับอย่างนี้
ครับ ตรงนี้จะบอกคนพวกนั้นยังไงเพราะดูเหมือนว่าคนกลุ่มนี้จะแนบแน่นอยู่กับผู้มีอำนาจด้วย แล้วทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจคนกลุ่มนี้ก็จะไปเร็วกว่าคนอื่น
ครับ
ในขณะที่ชาวบ้านเองจะมารู้อีกทีว่าหลักเกณฑ์นี้ถูกต้องก็เพิ่งได้ฟังท่าน
ไปกว้านซื้อที่ดินไปกว้านซื้อที่ดินก่อนใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ แม้แต่จะเวนคืนก็ซื้อที่ดินล่วงหน้าแล้ว
ก็ขณะนี้เส้นทางที่จะไปทวายเนี่ย
ครับ
คนไปดักซื้อที่ดินไปหมดแล้ว
ครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษก็มีการไปดักซื้อที่ดินแล้ว
ครับ ครับ
ตรงนี้จะทำยังไงครับในเมื่อจริงๆแล้วถ้าเกิดรัฐรู้ทันแล้วรัฐมีมาตรการที่ดีพอก็จะสามารถจัดการในสิ่งเหล่านี้ได้โดยฝีมือเวลานี้ท่านมองว่า รัฐทันไหมครับกับ
แล้วไม่ทันประชาชนหรอครับประชาชนที่หากินทางเกี่ยวเรื่องที่ดินเนี่ยเขาไวกว่า
ครับ
พอข่าวมันออกมาว่าจะสร้างถนนไปกำแพงแสน ไปทวายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ข้างทางเดี๋ยวนี้ แถวพุน้ำร้อนนะชายแดนเนี่ยไล่เป็นล้านขนาดไม่มีเอกสารอะไรนะฮะเป็นใบพบท5ใบเสียภาษีที่ดินเท่านั้น
ครับ ครับ อืม
ซึ่งเข้าธนาคารกันไม่ได้
ครับ
นอกจากซื้อขายกันในหมู่ประชาชนโอนสิทธิการครอบครองเท่านั้นเอง
ครับ
ยังเป็นล้านบาท ซึ่งแต่เดิมราคาไม่กี่พันบาท
ท่านมองว่าถ้าเป็นรัฐที่รักษาประโยชน์ของประเทศชาติจะทำยังไงครับ กับประเด็นตรงนี้ที่ว่าเมื่อหนึ่งข้อมูลที่เป็นทรัพยากรในพื้นที่เอกชนไม่ถูกเปิดเผยประชาชนไม่ถูกเปิดเผยแต่เวลาเดียวกันก็มีกลุ่มที่มองธุรกิจขาดไปซื้อที่ดินล่วงหน้าก่อน ซึ่งเรื่องนี้รัฐต้องจัดการแต่ยังจัดการไม่ได้
ครับแล้วต้องตั้งข้อสังเกตว่าคุณซื้อที่ดินมาทิ้ง500-600 ไร่เนี่ยซื้อไปทำอะไร
อืม
ซื้อกักตุนเอาไว้ฮะ
ครับ
แล้วก็เอาเงินจากที่ไหนมาซื้อเพราะการเดินทางของเส้นทางการเงินมันมีนะครับคุณเอาเงินจากอะไรมาเอาเงินจากยาเสพติด
ครับ ครับ
เอาเงินจากการขายอาวุธมาซื้อหรือเปล่า มา เปลี่ยนมาฟอกเงิน
ครับ
บางคนก็ฟอกเงินไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเงินต้องเยอะแยะ
ครับ
แต่คนที่มีฐานะทางการเงินสูงๆผมคิดว่าเขาคงไม่ทำอย่างนี้ฮะก็พอแล้วนะฮะบางคนพอแล้วอย่างคุณบางคนนี่พอแล้วไม่ต้องมาซื้อที่
ไม่ ผมเรียนอย่างนี้พูดถึงประเด็นนี้มีประเด็นหนึ่ง เรื่องตรวจสอบฐานะ
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วมันก็อยู่แค่ตรงนี้ไม่ทำกันนะฮะ
ครับ
ใครเข้าสภาเป็นนักการเมืองแจ้งฐานะ เป็นข้าราชการระดับใดก็แล้วแต่ถึงระดับหนึ่งต้องแจ้งฐานะ นะให้ปปช.ท่านทราบ
ครับ ครับ
นะฮะ ทีนี้ดูนะ
ครับ
มีคนหนึ่งเนี่ย แจ้ง900 ล้าน
ครับ ครับ แจ้งลอยมาเลย
900 ล้านปปท.ก็รับไว้พอครบ4
ครับ
ปีเฮ้ย เองมีเกินกว่า900 ล้านหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกินกว่ามีสิทธิ์โดนทุจริต
ครับ
ถ้าน้อยกว่าไม่เป็นไร เห็นไหม
ครับ
แต่ไม่เคยถามเลยว่าแล้ว900 ล้านเนี่ย
มาจากไหน
<laughs>
ไอ้900 ล้านที่มึงแจ้งมาเนี่ย
ครับ มาได้ยังไง
มันยังไง
ครับ
แล้ววิธีเช็คมันง่าย
ครับ
ผมสมมุติผมบอกผมมี100 ล้าน
ครับ
นะฮะ
ครับ
รู้ไหมผมต้องเสียให้รัฐ37 ล้าน
ภาษี
ภาษี
งั้นใบเสียภาษีก็จะเป็นเครื่องแสดง
ว่ามันอยู่ที่นั่นเลย
ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ที่ตัวเองด้วยนะครับ
สรรพากรเลย อืมครับ
สรรพากรก็มีเบอร์อยู่
เขามีอยู่แล้ว
อืม
เวลานี้สรรพากรรู้เลยผมเสียภาษีเท่าไหร่
ครับ
ในรูปตัวบุคคลในรูปบริษัท เอาไอ้นั่นไปจับคุณว่าคุณมี900ขอประทานโทษทำอะไร
เงินมันเยอะนะครับ900เนี่ยเอามาจากไหน
นะมีอยู่ 3,000 เนี่ยมาจากไหน
ครับ
แล้ว 3,000 ออกมาได้ถูกลอตเตอรี่ถูกอะไรคุณอะไรก็แล้วแต่ แล้วรายได้คุณเสียภาษีหรือยัง
เอามาแสดง
เอามาแสดง
เจ๋งกว่านี้นะครับส่วนมากคนไม่รู้อะ
ครับ ครับ
แค่นี้ตายเลย
จะสามารถทำให้ทุกอย่างกระจ่างขึ้นเลย
เวลานี้นักการเมืองแจ้งกันสูงไว้ก่อน
ครับ
ราชการก็สูงไว้ก่อนพ่อ ที่ แม่ขายที่ ลูกให้โน่นไอ้นี่เขียนปึ้งแค่นี้ไว้ก่อน
ครับ เพื่อป้องกันตัวเองเวลาทรัพย์สินงอกอืมครับ
ทีนี้ก็ไปดูที่มายังไงถ้าดูต่อนะ
มีนาฬิกาเกินแสน ก็ต้องถ่ายรูปส่งนะครับ
ครับ อืม
มีสร้อย เกินแสนต้องมีพระสมเด็จต้องถ่ายรูปส่งนี่เรื่องจริงๆนะครับพวกผมนี่โดนไปแล้วครับ
ครับ
ต้องส่งหมดเขาบอกว่ามีทรัพย์สินเกินกว่าราคานี้ต้องส่ง
ต้องส่งแต่ไม่ถามว่ามายังไง
ครับ มายังไงที่มาของทรัพย์สิน
ไม่ถามที่มา ไม่ถามที่มา
ที่มาของทรัพย์สิน
เพราะฉะนั้นเขาจะเอาพระสมเด็จของใครส่งก็ได้
ครับ
ตั้งไว้20 ล้าน